สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องฝ้ายค่ะ
น้องตาลค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับฝ่ายขายบริษัทสุราษฎร์ออโต้เซอร์วิสครับผมจำกัดค่ะ
พวกเรามีของดี
ยังไงคะ
มานำเสนอกับลูกค้าที่มีงบจำกัด แต่หารถใช้แบบรถ
เออ
มีคันไหนมาเสนอจ๊ะ
ก็เอาคันนี้ไปเลยพี่ฝ้ายรถครอบครัว
คันไหน
7 ที่นั่ง
เฮ้ย
ที่สำคัญราคาไม่ถึงล้านนะจ๊ะ
รุ่นอะไรนะ
ก็ Ford Everest ปี 16 ที่สำคัญคันนี้นะ ให้ยางใหม่ 4 เส้น
จริง
พร้อมชุดแต่งรอบคัน ที่สำคัญช่วงล่างเป็นยังไง
หนึบพวงมาลัยเบามาก นะคะก็ฝากด้วยกับ
รีวิวไปเลยคันนี้
Ford Everest เครื่อง
2.2 ใช่ค่ะ
2.2 ไทเทเนียม
ถูกต้อง
ปี
2016
เสนอราคาเลย
เอาไปเลยที่ราคา 759,000 บาทค่ะ
ฝากนะคะว่าเป็นรถที่งบน้อย7 ที่นั่งรถครอบครัวเลยนะ
ถูกต้อง ใช่ ราคาไม่ถึงล้านนะ จับต้องได้
อ่ะ 7ที่นั่งว่าไปแล้ว
อ่ะ ยังไง
เดี๋ยวพี่ฝ้ายจะพาไปเสนอ Camry
หรูหรามากคันนี้บอกเลย
เป็น Toyota Camry ปี 2012
ถูกต้อง
เป็นรถระดับผู้บริหาร แต่ในราคาที่กระจิตลิสภายในสีครีม
ถูกต้องหรูอะข้างในคือหรูมากและกว้างด้วย
ปี 12 ถูกต้องค่ะน้องตาลคันนี้สำคัญยางปี
ใช่ค่ะ
2021 น้องฝ้ายจะเสนอนะคะกับ
ค่ะ
Camry คันนี้นะคะมีม่านหลังไฟฟ้า
ยังไง
ให้ราคาเลย
เอาเปิดไปเลยอะ
489,000 บาทค่ะ
เฮ้ยถามจริง
จริง
คันเป็นล้าน
รถใหม่ล้านกว่า
อ่ะของเราเท่าไหร่
489,000 บาท น้องตาล
ยังไง
พี่ฝ้ายให้ Camry และเอเวอเรสต์และ
อ่ะให้อีกสักคันหนึ่งเอาใจสาย
ของ
Honda แล้วกัน
เป็นไง
ก็เอาไปเลยกับคันนี้
อะไร
Honda Accord 2.4 EL ที่สำคัญตัว Navigator
โอ้ย
ปี 2016 คันนี้เราบอกเลยว่าเปลี่ยนยางใหม่ให้ถึง 4 เส้น
เป็นยางใหม่ด้วย
ใช่ปี 2023 นะ
โอ้ยยางใหม่และที่สำคัญพี่ฝ้ายเห็นมานะ
ใช่ ยังไง
ชุดแต่งโบโลโร่แท้จากโรงงาน
ถูกต้องนะ ไม่ได้ติดนอกนะ
เดิมๆหมดแล้วนะ
ใช่
คันนี้ก็เป็นรถท่านผู้บริหารคนหนึ่ง
ใช่ ข้างในคือกว้างมาก และที่สำคัญคือยางอะไหล่เขาไม่ได้ใช้เลยนะ
อ๋อหรูหรา
ใช่
ราคาน่ารักอ่ะ
เปิดราคาหน่อย
ไม่เปิดก่อน
อ่ะ เอาเล่นตัวอีกแล้วว่า
ขอ detail นิดนึงว่า
ยังไง
เป็นตัว Navigator ทางมี
ใช่ค่ะ
Honda Lane Watch
มุมอับสำหรับมุมอับสาวๆ อย่างเราเข้าซอกเข้าซอยอย่างนี้
ใช่ค่ะ เพลงเพราะมาก
ใช่ แอร์คือเย็นมาก
ลูกค้ามาลอง test ดูโอ้โหเปิดแล้วบอกว่าเสียงเพราะ
ถูกต้อง
เสียงเพราะเท่าไหร่เปิดราคาเลย
อ่ะ เอาไปเลยกับคันนี้ เลขสวยด้วยเหล่าเลยคันนี้
เรียกอะไรล่ะ
789
ราคา
789,000 บาท
นี่ก็คือฝากหน่อยนะคะกับ รถที่ราคางบน้อย
ถูกต้องงบจำกัด
เดี๋ยวฝากโปรโมชั่น
ขอย้ำหน่อย
ขอย้ำหน่อย
สำหรับโปรโมชั่นเดือนมีนาคมของเรา
มีอะไรคะน้องตาลว่ามา
เราให้ไปเลยกับน้องคันนี้ Toyota Vios 1.5 E นะจ๊ะ
อะไร จ้ะ
ที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย เจ้าของเป็นคุณครูติดจอ Android มาให้ด้วย
โอ้โหเลิศ แถมยางนี้ยางปีใหม่ด้วยนะจำได้อ่ะ
ถูกต้องใช่
ใช้ได้ยาวเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทำเบาะหนังมาให้เรียบร้อย
ถูกต้อง
สีเดิมค่อนข้างแบบทั้งคันนะคะรถสภาพสวยมากค่ะฝากด้วยนะคะกับโปรโมชั่นเดือนมีนาคม
ค่ะ
ซื้อ1แถมถึง 6 ค่ะ
แถมถึง 6
เดี๋ยวน้องตาลพาชมว่ามีอะไรบ้าง
จัดไปอย่างแรกเลย
นะคะ
ฟรีดาวน์
โอ้
2ฟรีค่าโอนค่าดำเนินการ3ฟรีประกันภัยชั้น1ให้ถึง1ปี4ฟรีดอกเบี้ย 0% นานถึง1ปี
ห้ามาเลย
5ฟรีค่างวดให้1งวด อันที่6คือจุกมาก
ยังไง
ก็คือขับฟรีไปเลย90วันหรือ
อ่ะ
120วันขอวงเล็บนิดนึง
ว่า
ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่บริษัทของไฟแนนซ์กำหนดนะจ๊ะ
ก็ฝากกับโปรโมชั่นเดือนมีนาคมนี้นะคะ แล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
ฝากสำหรับคนมีงบจำกัดในการหารถใช้งาน
ค่ะ
เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะว่าใครต้องการรายละเอียดรถคันไหนเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากที่หนูพูดไป
ค่ะ
สามารถคอมเมนต์หรือจิ้มลิงก์ที่หนู
ห รือโทรมาที่เบอร์ขึ้นหน้าจอได้เลย
สำหรับนี้น้องฝ้ายกับน้อง
น้องตาล
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ 1 2 3 1 2 3 4 5